อยากหาเครื่องล้างจานดีๆ ให้แม่พักบ้างใช่ไหมคะ วันนี้เรามี 3 รุ่นเด็ดมารีวิวให้ฟังแบบจบในคลิปเดียว ใครอยู่คอนโด ใครอยู่บ้านใหญ่ เลือกได้เลยตามไลฟ์สไตล์
เทคโนพลัสรุ่น DW5566 สามารถตั้งบนโต๊ะได้ มีขนาดที่เล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับบ้านขนาดเล็กหรือครอบครัวเล็ก รุ่นนี้มีโปรแกรมล้างอัตโนมัติ 5 แบบ ใช้งานง่ายด้วยระบบสัมผัส ประหยัดน้ำใช้ไม่เกิน 10 ลิตรต่อรอบ แถมยังได้ระดับประหยัดพลังงาน A+ และอบแห้งระดับ A มั่นใจเรื่องความสะอาด เพราะไม่ต้องใช้ฟองน้ำที่เสี่ยงเชื้อโรคอีกต่อไป MEX รุ่น DK612W ใครบ้านใหญ่ คนเยอะหรือทำอาหารบ่อยต้องรุ่นนี้เลยค่ะ มีตะกร้าชั้นบน ล่าง ปรับระดับได้ วางของชิ้นใหญ่ได้สบาย ล้างได้สูงสุดถึง 12 ชุดอาหารมาตรฐาน ตั้งเวลาล้างล่วงหน้าได้ ใช้น้ำประมาณ 12 ลิตรต่อรอบการล้างปกติ
โตชิบ้ารุ่น DWS 22ATHK เครื่องเล็กแต่ล้างได้เยอะถึง 22 ชิ้น มีฟังก์ชันล้างผัก ล้างผลไม้ และล้างขวดนม ใช้น้ำเพียง 5 ลิตรเท่านั้น ไม่ต้องติดตั้ง เหมาะสำหรับคนอยู่คอนโด แผงสัมผัส LED และมีไฟในตัว ดูการทำงานได้ชัดเจน
ประหยัดและใช้ง่าย เลือกเทคโนพลัส ครอบครัวใหญ่ล้างเยอะ เลือก MEX ให้เครื่องล้างจานทำแทนแม่บ้าง เพราะของขวัญที่ดีที่สุดบางทีก็คือการให้แม่ได้พัก